สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง Smart Stream MT5 แบบติดตั้งเองนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ 2 นะครับ โอเคครับผมเมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บ toptrader.co.th ตัว Smart Stream นะครับ จะอยู่ที่ Set MT5 นะครับ แล้วก็ Smart Product ก็มาที่ Smart Stream MT5 นะครับ จากนั้นนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม โอเคครับผม เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เราแตกไฟล์ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าที่ไฟล์นะครับ โดยส่วนประกอบของไฟล์ zip นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ MQL5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ readme นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการดาวน์โหลด เป็นวิธีการติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองทำตามคู่มือกันนะครับ อันเนี้ยให้เราเปิด MT5 ขึ้นมาก่อนนะครับ เราทำตั้งแต่วิธีที่ 2 เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์แล้วคลิก Open Data Folder นะครับ จากนั้นก็ระบบก็จะแสดงนี่นะครับโฟลเดอร์ต่างๆ ขึ้นมานะครับ เราก็เอาโฟลเดอร์นี้นะครับ MQL5 นะครับ Copy นะครับ คลิกขวา Copy ได้เลยนะครับผม และคลิก Paste ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Replace the file in the destination นะครับผม เท่านี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในของตัว Smart Stream นะครับ วิธีเรียกใช้งานนะครับผม ก็จะอยู่ตรงแท็บ Navigator ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เห็นแท็บ Navigator นะครับ ไปที่ View Navigator เลื่อนลงมาตรง Expert Advisor นะครับ จะอยู่ตรงนี้ Smart Stream ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในแท็บของ Expert Advisor ตรงนี้นะฮะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันก็จะเป็นหน้า Common นี้ขึ้นมานะครับให้ติ๊กต่อสองตัวนี้ ก็ไปที่ Dependency นะครับ ติ๊ก Allow DLL นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ